ตอนเนี้ยมันมีคลื่นลูกใหม่กำลังซัดเข้ามาที่ตลาดแรงงานทั่วโลกเลยครับ แต่มันไม่ใช่คลื่นธรรมดาธรรมดานะครับ นี่คือคลื่นดิจิตอลที่ขับเคลื่อนด้วยพลังของ AI ซึ่งกำลังจะเข้ามาเปลี่ยนโฉมหน้าเศรษฐกิจและก็วิธีที่เราทำงานกันไปเลย คำถามก็คือคลื่นลูกนี้มันจะซัดใคร แล้วเราจะรอดกันได้ยังไง ไปหาคำตอบกันครับ
ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ ว่ามันจะกระทบกับประเทศไทยยังไงเนี่ย เราต้องซูมเอาออกมาดูภาพใหญ่ระดับโลกกันก่อนเลยครับว่า คลื่นที่ว่าเนี่ยมันใหญ่ขนาดไหน
เอาแค่ปีที่ผ่านมาปีเดียวนะครับ ผลสำรวจของ ซี เอ็น บี ซี เขาพบว่า AI เนี่ยถูกอ้างว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้คนตกงานไปแล้วมากกว่า ห้าหมื่น ตำแหน่งทั่วโลก นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเล่น ๆ แล้วนะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นจริงแล้ว
แล้วไม่ใช่บริษัทเล็ก ๆ นะครับ นี่คือยักษ์ใหญ่ทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็น Amazon Microsoft หรือ Salesforce ที่ลดพนักงานรวมกันเป็นหมื่นๆตำแหน่งเลย เพื่อจะเอาเงินไปทุ่มกับ AI หรืออย่าง ไอ บี เอ็ม ที่ประกาศชัด ๆ เลยว่าจะใช้ AI มาทำงานแทนคนในฝ่ายบุคคล เห็นภาพไหมครับว่า นี่ไม่ใช่แค่การปรับตัวเล็ก ๆ น้อย ๆ แต่มันคือการเปลี่ยนโครงสร้างครั้งใหญ่เลยครับ แต่เดี๋ยวก่อน มันก็มีอีกมุมหนึ่งที่น่าคิดเหมือนกันนะ คือมีนักวิชาการจากออกซฟอร์ดเขามองว่า เอะหรือว่าจริง ๆ แล้ว AI เนี่ยเป็นแค่แพะรับบาป ความจริงอาจจะเป็นเพราะว่าบริษัทพวกนี้จ้างคนเยอะเกินไปตอนช่วงโควิดหรือเปล่า พอเศรษฐกิจมันเปลี่ยนก็เลยต้องหาทางลดคน แต่การบอกว่าเรากำลังปรับตัวสู่ยุค AI มันก็ฟังดูดีกว่าเยอะเลยในสายตานักลงทุน เอาล่ะคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วใครล่ะ ที่จะโดนคลื่นลูกนี้ซัดแรงที่สุด ใครจะร่วง ใครจะรอดคำตอบเนี่ยอาจจะผิดคาดไปเลยนะครับ
ถ้าให้เดาแบบเร็วๆเลยนะครับ หลายคนก็คงจะชี้ไปที่กลุ่มคนทำงานที่อายุเยอะหน่อยใช่ไหมครับ ที่อาจจะตามเทคโนโลยีไม่ค่อยทัน แต่ข้อมูลที่ออกมาเนี่ยโอ้โหตรงกันข้ามเลยครับ
นี่คือผลการศึกษาจากสแตนฟอร์ดเลยนะครับ มันช็อกมาก คือกลุ่มคนทำงานที่มีประสบการณ์สูง อายุ สี่สิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ย การจ้างงานเขาเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ ในขณะที่กลุ่มที่โดนเต็มๆเลยก็คือ เด็กจบใหม่ครับ การจ้างงานลดลงไปถึง ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ ประสบการณ์กลายเป็นของมีค่าสุดๆ ไปเลยในยุคนี้ คือคนเก่าๆ เนี่ยเขาไม่ได้มอง AI เป็นคู่แข่ง เขามองเป็นเครื่องมือ เป็นเหมือนผู้ช่วยสุดฉลาดที่เขาสามารถสั่งงานได้ เพราะ AI มันยังมาแทนที่การตัดสินใจที่ซับซ้อน หรือการมองเกมขาดแบบที่คนมีประสบการณ์ทำได้ แล้วทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันกระทบกับประเทศไทยยังไง ทีนี้แหละครับ เราจะมาดูกันว่าทำไมสถานการณ์นี้มันถึงกลายเป็นพายุที่สมบูรณ์แบบ ที่กำลังตั้งเค้าถล่มเศรษฐกิจไทยโดยเฉพาะ
ภัยคุกคามนี้มันไม่ได้มาทางเดียวนะครับ แต่มันเหมือนโดนโจมตี สาม ด้านพร้อม ๆ กันเลย
อย่างแรกเลย คือเศรษฐกิจจะหดตัว ลองนึกภาพตามนะครับ พอคนโดน lay off เยอะๆ ก็ไม่มีเงินใช้จ่ายใช่ไหมครับ พอไม่มีการใช้จ่าย เศรษฐกิจโดยรวมมันก็ฝืด ซึ่งสุดท้ายมันก็จะวนกลับมาทำร้ายบริษัทที่ปลดคนออกไปนั่นแหละครับ อย่างที่ สอง อันนี้สำคัญมาก คือเงินมันไหลออกจากประเทศครับ คือเราเนี่ยเป็นแค่ผู้ใช้ เอ ไอ จากต่างชาติเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็น Google Microsoft แปลว่าเงินทุกบาทที่เราจ่ายไปเนี่ย มันไม่ได้หมุนเวียนอยู่ในเศรษฐกิจบ้านเราเลยนะ มันไหลออกไปหมด และอย่างที่ สาม อันนี้คือผลกระทบระยะยาวที่น่ากลัวที่สุดเลย คือรากฐานของแรงงานในอนาคตของเรากำลังจะพังครับ พอเด็กจบใหม่เขาทำงานไม่ได้วันนี้ แล้วอีก ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้า เราจะไปหาคนที่มีประสบการณ์ระดับกลาง ระดับ senior มาจากไหน มันจะเกิดเป็นช่องว่างขนาดใหญ่เลย ตารางนี้อาจจะดูมีข้อมูลเยอะหน่อยนะครับ แต่โฟกัสไปที่จุดนี้พอ ลองเทียบไทยกับมาเลเซียดูนะ ของเขาเนี่ยเด็กจบสายวิทย์เทคโนโลยีหรือ STEM มีตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วจะเอาให้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์แต่ของเรามีแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แถมยังลดลงเรื่อยๆ อีกต่างหาก นี่แหละครับ คือช่องว่างที่มันทำให้เรายังเป็นแค่ผู้ใช้ ในขณะที่เพื่อนบ้านเขากำลังจะเป็นผู้สร้างกันแล้ว โอเค ฟังดูแล้วอาจจะน่ากังวลใช่ไหมครับ แต่มันยังไม่ถึงกับหมดหวังซะทีเดียว มันยังมีทางออกอยู่ครับ กลยุทธ์ทางรอดเนี่ยมันสรุปได้ด้วยคำเปรียบเปรยคลาสสิกเลยครับ ที่เขาบอกว่าในยุคตื่นทองเนี่ยคนที่รวยที่สุดไม่ใช่คนที่ไปขุดทองนะ แต่คือคนที่ขายพลั่วต่างหาก เพราะฉะนั้นทางรอดของเรามันต้องมาเป็นแพ็กเกจ สาม อย่างพร้อมกันเลยครับ หนึ่ง คือต้องเปลี่ยนตัวเองจากแค่ผู้ใช้มาเป็นผู้สร้างเครื่องมือให้ได้ สอง คือต้องหันไปฝึกฝนทักษะที่มนุษย์เท่านั้นที่ทำได้ และ สาม คือต้องรีบสร้างฐานบุคลากรเก่งๆ ขึ้นมาครับ เราต้องกลับมาโฟกัสในสิ่งที่ เอ ไอ ไม่มีวันเลียนแบบได้ครับ พวกความเห็นอกเห็นใจ การแก้ปัญหาที่มันซับซ้อนมากๆ ความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ หรือการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ที่ต้องใช้สัญชาตญาณ นี่คือจุดแข็งของมนุษย์ที่เราต้องขัดเกลาให้คมยิ่งขึ้น และหัวใจสำคัญที่สุดเลย คือเราต้องลงทุนสร้างคนของเราเองครับ ต้องปั๊มบัณฑิตสาย STEM ให้ได้แบบก้าวกระโดดเหมือนในกราฟนี้เลย ไม่อย่างนั้นเราจะไม่มีฐานที่แข็งแรงพอที่จะไปดึงดูดการลงทุน หรือสร้างนวัตกรรมของตัวเองได้เลย และทั้งหมดนี้มันก็วนกลับมาสู่ทางเลือกระดับชาติที่เราต้องตัดสินใจกันแล้วครับ
ความท้าทายที่แท้จริงมันไม่ใช่การไปสู้รบหรือหยุดยั้ง เอ ไอ นะครับ แต่คือเราจะสร้างขีดความสามารถของประเทศเราเองได้ยังไง เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องพึ่งพาคนอื่น และสามารถออกไปแข่งขันในเวทีโลกได้ มันคือการเรียนรู้ที่จะสร้างเรือของเราเอง แทนที่จะเป็นแค่ผู้โดยสารบนเรือของคนอื่นครับ
สุดท้ายแล้ว อนาคตของเศรษฐกิจไทยในยุค เอ ไอ มันก็ขึ้นอยู่กับคำถามสุดท้ายคำถามนี้จริง ๆ ครับว่า เราจะเลือกเป็นแค่ผู้ใช้ไปตลอด หรือจะลุกขึ้นมาเป็นผู้สร้าง